สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอหนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ ปัญหาการว่างงานในประเทศไทย ปัญหาการว่างงานนอกจากการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า แล้ว ยังมีผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจอย่างมหาศาลที่ทำให้คนตกงานเป็นจำนวนมากในเวลาอันสั้น
งานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ออกมาเปิดเผยถึงอัตราการว่างงานในช่วงไตรมาสหนึ่งของปี สองห้าหกสาม ว่าพิษโควิดทำให้เสี่ยงตกงาน แปดจุดสี่ ล้านคน และมีอัตราสูงสุดในไตรมาสสอง ลดลงในช่วงหลังของปีนี้ สามกลุ่มเสี่ยงตกงาน หนึ่ง ท่องเที่ยว สอง อุตสาหกรรม สาม การบริการ
หนึ่ง แรงงานในภาคการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบประมาณ สองจุดห้า ล้านคน สอง แรงงานในภาคอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคน และ สาม การจ้างงานในภาคบริการอื่นจะได้รับผลกระทบประมาณ สี่จุดสี่ ล้านคน และนี่นะคะก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับการคาดการณ์สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่จะทำให้คนนั้นเสี่ยงตกงานค่ะ เมื่อเกิดปัญหาการว่างงาน คนจำนวนมากสูญเสียรายได้บางส่วนหรือไม่มีรายได้เลย และนั่นทำให้เกิดปัญหาหนี้สินที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก
แนวทางการแก้ไขปัญหาการว่างงานโดยการปฏิรูปที่ดิน
จากนโยบายรัฐบาลได้ดำเนินการจัดที่ดินให้กับเกษตรกรจำนวน สองจุดเก้า ล้านราย สามจุดเจ็ด ล้านแปลง สามสิบหกจุดสอง ล้านไร่ และจัดที่ดินทำกินในชุมชนตามนโยบายรัฐบาล ในเขตปฏิรูปที่ดินมีการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรในด้านต่างๆ อาทิ การส่งเสริมการผลิตภายใต้ระบบเกษตรอินทรีย์ การปลูกพืชสมุนไพร เป้าหมายคือ เกษตรกรต้องสามารถอยู่ดีในพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินนั้น พัฒนาอาชีพเกษตรกรควบคู่เพื่อให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เน้นให้เกษตรกรสามารถพึ่งตนเองได้ พัฒนาศักยภาพให้มีความพร้อมในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม และการพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร ปัจจุบันวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้คนตกงาน ซึ่งพบว่าแรงงานย้ายกลับภูมิลำเนาเพื่อไปทำเกษตร เป็นทางเลือกในการใช้พื้นที่เพื่อส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรให้มีรายได้อีกทาง โดยเกษตรกรสามารถศึกษาจากโครงการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงทั่วประเทศ